ษตรกรทุกท่านครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกนะครับ ในรายการผ่าหัวใจกับผมอาจารย์ไมตรี จงห่วงกลางนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำ อุปกรณ์ที่ <coughs> เราใช้กันอยู่ประจำทุกวันนะครับ โดย คำว่าผ่าหัวใจของเราเป็นหัวข้อใหญ่ แต่ว่าจริงๆแล้วผมจะให้เกษตรกรทุกท่านช่วยเหลือตัวเอง แล้วก็รู้จักวิธีการ ดูแลหรือว่า ปรับแต่งอุปกรณ์ของเรานะครับ แต่ตอนนี้เรามารู้จักกันก่อนนะครับว่าเครื่องรีดนม1ชุดเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อันดับแรกก็คือ ตรงนี้นะครับเขาเรียกชุดสร้างสุญญากาศ ชุดสร้างสุญญากาศนี่นะ <coughs> ตัวหลักมันก็คือปั๊ม ตัวปั๊มนะครับ ปั๊มนี้จะทำหน้าที่ในการสร้างสุญญากาศ โดยมีมอเตอร์ เป็นตัวต้นกำลังหรือตัว ฉุดให้ปั๊มทำงานและสร้างสุญญากาศ นะครับ นอกจากนี้ก็ต้องมีเครื่องยนต์สำรองเวลาที่ไฟดับ ผู้ที่รีดนมมานานเนี่ยจะเข้าใจนะครับว่าเวลาไฟดับมันไม่สามารถจะรีดนมได้ต้องมีเครื่องสำรองในการฉุดปั๊ม <coughs> หลังจากที่สุญญากาศถูกสร้าง ที่ปั๊มสุญญากาศแล้วนะครับ <coughs> ก็จะถูกเก็บไว้ในถังสำรองสุญญากาศ หลังจากที่สำรองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยสุญญากาศก็จะถูกส่งไปตามท่อนะครับ อันนี้เรียกว่าท่อ ท่อนี้จะเป็นท่อ PVC หรือว่าเป็น ท่อกาวไนท์ที่เราเรียกว่าท่อประปาก็ได้นะครับ ถูกส่งไปเรื่อยๆนะครับ ยาวไปตามท่อจนกระทั่งถึงจุดที่เรา จะรีดนม แต่จริงๆแล้วนะครับ เมื่อถึงบริเวณนี้นะครับ ก็จะมีจุดห่างจากก๊อกตัวแรกเนี่ย ประมาณนักไม่เกิน2 เมตรนะครับก๊อกรีดนมตัวแรก เราจะต้องติดตั้งตัวนี้นะครับสำคัญมากเลยนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเกษตรกรเนี่ย โดยเฉพาะการใช้เครื่องลูกผสม ที่เราเรียกว่าเครื่องลูกผสมก็คือไม่ได้ถูกส่งมาจากนอกนะไม่ถูกส่งจากต่างประเทศทั้งชุด ก็จะมีการ เอา อุปกรณ์บางอย่างที่สามารถผลิตสุญญากาศได้ แต่ไม่เพียงพออย่างข้อนี้ก็ไม่พอนะครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะตอบสนองต่อการทำงานที่ปั๊มสามารถที่จะสร้างสุญญากาศได้ไม่ต่ำกว่า110 ลิตรต่อนาทีนะ ก็จะมีความห่างถ้าเราติดตั้งตรงนี้เข้าไปนะครับ จะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ จะมีความห่างจากนี้ถึงก๊อกตัวแรกเนี่ยอย่าให้เกิน2 เมตรนะมาตรฐานนี้อย่าให้เกิน2 เมตร แต่ใกล้สุดก็ไม่ควรจะเกิน1 เมตรนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะทำหน้าที่ปรับสุญญากาศ ในท่อเนี่ยให้อยู่ที่ประมาณ50 กิโลปาสคาล และนอกจากนี้เราก็ต้องมีเกวัดอีกนะครับ แต่บังเอิญข้อนี้ไม่ค่อยมาตรฐานก็เลยไม่มีเกนี่ก็จะคอยตรวจสอบสุญญากาศตลอดเวลา ทีมงานของเรานะครับพยายาม จัดทำตัวนี้ขึ้นมา นะแล้วก็ให้เกษตรกรเนี่ยทดสอบทดลองการใช้งาน มาระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วเราพยายามติดตามว่าวัสดุที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยมันจะมีความสามารถความคงทนนานเท่าไหร่ เพราะว่าถ้านำเข้าจากต่างประเทศตัวนี้ค่อนข้างแพงนะครับต้นทุนที่เราผลิตตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับประมาณ 2,500 บาท นะแล้วเราก็ทำการ ให้เกษตรกรทดสอบทดลองการใช้งาน นะแล้วก็พยายามตามเก็บข้อมูลดูว่า สิ่งที่เราผลิตขึ้นมาในเมืองไทย วัสดุในเมืองไทยทั้งหมดเนี่ยสามารถมีอายุการใช้งานนานเท่าไหร่ ตอนนี้ก็หลายปี แต่เราก็ยังตามเรื่องอยู่นะครับ ทีนี้มาถึง เรื่องของสุญญากาศที่ส่งมานะครับ พอมาถึงก๊อกที่1ปุ๊บเนี่ย <coughs> นะครับ การเดินท่อสุญญากาศแบบนี้เป็นการเดินท่อ ก็เรียกว่า วงจรเปิด เพราะว่าเดินท่อเส้นเดียวตลอดไปกระทั่ง ถึงเครื่องรีดนมนะยาวมาทางนี้นะครับ อันนี้ เรียกว่าเครื่องรีดนมหรือชุดสำหรับในการรีดนม ชุดสำหรับในการรีดนมทำหน้าที่อะไรเนี่ยชุดในการรีดนมเนี่ยก็คือตัวที่เอานม ออกมาจากเต้า นะออกมาจากเต้านมแม่วัวนั่นเอง ส่วนประกอบของมันนะครับ หลังจากที่เรา การทำงานมันเนี่ยเวลาที่เราจะใช้งานเนี่ยเราจะเสียบไว้กับก๊อก นะพอเปิดวาล์วตัวนี้ปุ๊บ สุญญากาศก็จะถูกส่ง ลงมาที่ถังใบนี้นะครับ ถังใบนี้ก็จะกลายเป็นสุญญากาศ เราจะได้ยินเสียงหัวใจตัวนี้นะครับ ที่เรียกว่าหัวใจหรือ pulsator เนี่ย ตัวนี้จะทำงานถึงเรื่องป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับ จากนั้นเนี่ยเราถึงจะเอาหัวดูด ตัวนี้นะครับ เอาเข้าไปใส่กับเต้านมของแม่วัวนะเพื่อให้เอานมออกมาจากเต้า เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้า คุณภาพนมจะต่ำหรือสูงเนี่ยอยู่ที่ชุดรีดนี่เป็นสำคัญ แต่จริงๆแล้วมันก็พ่วงกันหมดนะครับสุญญากาศต้องมีมาตรฐานของมัน นั่นก็คือจะต้องถูกสร้างไม่ต่ำกว่า 50 กิโลปาสคาล การวัดแรงดันนะครับไม่ใช่แรงดัน แรงสุญญากาศจะต้องไม่ต่ำกว่า 50 กิโลปาสคาลนะเครื่องรีดนมต้องมีความสะอาดเพียงพอ ดังนั้นเนี่ยทุกส่วนทุกจุดของมันเนี่ยมันจะต้อง ประสานงานกันอย่างถูกต้องทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้คือส่วนประกอบหลักของเครื่องรีดนมนะ แล้วในช็อตต่อไปเนี่ยนะครับ ผมจะเอา วิธีการตรวจสอบ เครื่องรีดนม อย่างง่ายสุด เพราะว่าตอนนี้นะ โครงการ อะไรต่างๆ ซึ่งเป็นความร่วมมือทางภาคพื้นเอเชียเนี่ยมันกำลังเกิดขึ้นมานะครับ ผมเคยเข้าไปดูในประเทศมาเลเซียนะมาเลเซียนี่รัฐบาลส่งเสริมในเรื่องการรีดนมเนี่ยค่อนข้างเข้มข้น นะคือเกษตรกรไม่ต้อง ไปหาอุปกรณ์การรีดนม รัฐบาลซื้อแจกเลยนะครับ ผมไปเจอมาแล้วนะครับ รัฐบาลซื้อแจก และเป็นเครื่องรีดนมของบริษัทยักษ์ใหญ่ นะของประเทศสวีเดน นะครับขอให้เกษตรกรไปอบรมเสร็จนะเอาวัวมาเข้าคอกรัฐบาลนำเครื่องรีดนมมาตรฐานแจกให้เขาเลยฟรีๆแต่ของเรานะรัฐบาลไทยนี่ก็ยังไม่มีโครงการเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวเกษตรกรเองเนี่ยจะต้องช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดการเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการ ทำงานของเครื่องรีดนมทั้งระบบเนี่ย เป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้ตัวเกษตรกรเนี่ยสามารถผลิตนมเพื่อการแข่งขันและมี มูลค่าสูง นะครับดังนั้นนะครับ ผมก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยสนใจในเรื่อง หลายๆเรื่องเกี่ยวกับเครื่องรีดนมให้มากที่สุดเพราะว่า เราต้องช่วยตัวเองนะครับเดี๋ยว part หน้านะครับเราเจอกันอีก นะครับแล้วผมจะ ชี้แนะเกี่ยวกับ การปรับแต่งด้วยตัวเองนะครับสำหรับ part นี้คงสวัสดีก่อนครับ